ปักหมุดความหวาน ตูมตามยุทธนาปล่อยซีนสวีทอาหลี ถือว่าเป็นอีกคู่รักในวงการบันเทิง ที่ความหวานน้ำตาลเรียกแม่กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับคู่รักนักแสดงนักร้อง ตูมตามยุทธนากับแฟนสาวอาหลี ที่ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายคุกเข่าเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันไปเมื่อช่วงวันวาเลนไทน์ด้วยบรรยากาศที่อบอุ่น ล่าสุดเรียกว่าความหวานไม่แผ่วเลยค่ะ เมื่อทั้งคู่ได้เดินทางไปพักผ่อนชาร์จพลังความรักให้กัน ดื่มด่ำชมวิวดูธรรมชาติ ภูเขาที่สดใสและสวยงาม งานนี้ก็ไม่พลาดเก็บภาพบรรยากาศ พร้อมอวดรูปสุดโรแมนติกมาฝากคนโสดให้ได้ฟินกัน แหมแหมแหมความหวานเต็มล้านขนาดนี้ ฤกษ์แต่งคงอยู่ไม่ไกลเลยใช่ไหมจ๊ะ